เชฟจอมหอมครัวสอนทำหมูสับผัดไข่แดงเค็มนะครับ เป็นเมนูคู่ครัวกับใครหลายๆคนแน่นอนครับ วันนี้จะเอามาบอกวิธีการทำมีความเค็มมันครบรสอยู่ในตัวเลยครับ มาเริ่มกันเลยครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับ เชฟจะใส่กระเทียมลงไปผัดเลยครับ ผัดจนกระเทียมเหลืองหอมได้ที่แล้วเชฟก็จะใส่พริกจินดาสับลงไปครับ ผัดต่ออีกเล็กน้อยครับ แล้วก็จะเติมหมูสับลงไป 300 กรัมครับ ผัดจนหมูสับสุกเลยนะครับ แล้วก็จะเติมน้ำพริกเผาลงไป1ช้อนโต๊ะครับ เริ่มปรุงรสชาติกันแล้วครับ ขั้นตอนนี้ ผัดให้น้ำพริกเผาละลายให้หมดเลยนะครับ ปรุงรสชาติต่อด้วยน้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะนะครับ ซีอิ๊วขาวอีก1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายอีกครึ่งช้อนโต๊ะก็พอครับ แล้วก็ผัดต่อเลยครับ ตามด้วยไข่แดงเค็ม3ฟองนะครับ สังเกตว่าเชฟจะใช้แต่ไข่แดงนะครับ จะเน้นไข่แดง ไข่ขาวเชฟจะไม่เอามาหมดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเค็มเกินไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเบาๆก็พอนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไข่ก็จะแตกหมด ไม่สวยนะฮะ ใส่ต้นหอมซอยเพื่อเพิ่มกลิ่นนะครับ โอ้โห น่ากินมากๆเลยครับ หมูสับผัดไข่แดงเค็ม สูตรนี้ไม่เลี่ยนแน่นอนครับ ผัดแห้งๆคลุกคลิก กินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ย ข้าวหมดหม้ออีกแล้วครับ เมนูนี้ โอ้ ลองไปทำทานกันดูนะครับ ไม่ยากเลยครับ อีกหนึ่งเมนู